คนเกิดวันอังคารนะครับสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรมาดูลักษณะแรกนะครับนิสัยเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นไพ่ปิดตานะครับ ในเรื่องของนิสัยเนาะ <laughs> คือเขาไม่ใช่เป็นคนที่เป็นคนตาบอดนะไม่ใช่นะคือเขาเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรเนี่ยคือบางสิ่งบางอย่างเขาก็ไม่ค่อยได้ เชื่อนะไม่เชื่อใครง่ายๆนะเขามีความยึดมั่นในความเป็นตัวเขานะค่อนข้างสูงนะมีความคิดเป็นของตัวเองใครบอกยังไงก็ไม่ค่อยฟังนะจะยึดมั่นสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกนะ เหมือนแบบเวลาจะทำงานนะครับเขาก็จะโอเคแบบนี้ถูกแล้วใครบอกนี่ผิดๆๆไม่เชื่อต้องเจอปัญหาด้วยตัวเองนะต้องประสบพบเจอ สิ่งที่มันเป็นความผิดพลาดด้วยตัวเองแต่เขาก็ยอมรับได้นะแต่ถามเรื่องของใจเนี่ยคือเขาก็เป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะเป็นคนยึดมั่นในความแบบเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแต่เขาไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอะไรเขาก็เป็นคนที่โอเคกับทุกๆคนนั่นแหละแต่เพียงว่าใครอย่ามาอะไรกับเขาเยอะนะเท่านั้นเองนะครับมาดูซิว่าแล้วทัศนคติล่ะเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เกี่ยวก้อยนะครับ นะ พอมาในรูปแบบในเรื่องของนิสัยเนี่ยไม่ยอมใครใช่ไหมแต่พอมาบทของความรักเนี่ยคือเขาก็ยอมทุกอย่างนะแพ้ภัยความรักนะแพ้ภัยจิตใจตัวเองเหมือนกันนะคือหากได้คบใครหากได้รักใครสักคนเนี่ยชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยแหละนะครับก็ยอมทุกอย่างนะคือถ้าหากคุณเจอคนคนนี้นะแล้วคุณแบบมีโอกาสได้คบเขานะคือคุณสามารถเปลี่ยนความคิดเขาได้เลยนะเขา คิดผิดปุ๊บคุณบอกผิดนะเขายอมเปลี่ยนเลยเขายอมที่จะเปิดใจกับคนคนนั้นได้เลยนะครับ มาดูในเรื่องของตัวเขานะครับเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะเขาอยู่คนหมู่มากเนี่ยเขามีความสุขมากนะแต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้ฟังใครแล้วก็ตามเนี่ยแต่เขาก็มีความสุขกับการที่ได้พบเจอพบปะผู้คนนะครับ แล้วเขาอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่า เขามีอายุเท่ากับคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ แล้วถ้าคุณชอบคนนี้นะครับจะทำอย่างไรจะครองใจกับคนนี้ได้บ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น The Emperor นะครับ เขามีอัตตาเยอะนะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครในช่วงแรกๆนะในเรื่องของการที่เขาจะคบใครสักคนเนี่ยเขาต้องมั่นใจก่อนนะว่าคนคนนั้นดีจริงหรือเปล่าคนคนนั้นทำให้เขามีความสุขได้หรือไม่นั้นบททดสอบเยอะมากต้องคอยที่จะทลายกำแพงนะคอยจะเข้าหาคอยที่จะพูดคุยนะเรียนรู้ทำความรู้จักซึ่งต้องใช้เวลานานในการดูใจเหมือนกันกับคนนี้ซึ่งคุณต้องรอเวลาสักหนึ่งในการเอาชนะใจเขาในการเรียนรู้จิตใจเขาเขาเรียนรู้จิตใจตัวคุณมันยิ่งทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักเนี่ยมันไปได้ด้วยดีนะครับ มาดูลักษณะที่2นะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นนั่งรถเข็นนะ <laughs> คือเขาไม่ใช่ผู้ป่วยนะคือเขาเป็นคนที่เป็นคนเหงาอะเป็นคนที่ชอบ มาไม่ชอบแบบอะไรกับใครมากนักเนอะภายนอกคือเวลามองไปปุ๊บเขาเหมือนชอบไปหลบมุมเงียบๆตัวเองนะเป็นเหมือนอารมณ์ศิลปินหน่อยนะเหมือนเวลาชอบที่จะจินตนาการชอบที่จะคิดนู่นคิดนี่วางแผนงานนะเป็นแบบคล้ายๆนักผู้บริหารเหมือนกันนะหรือทำธุรกิจส่วนตัวหลากหลายอย่างจึงต้องมีการวางแผนมีการปรับในเรื่องของการกระทำเรื่องของงานเรื่องของชีวิตนะเขาค่อนข้างจะมีระบบระเบียบในการดำเนินชีวิตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องจิตใจตัวเขาเนี่ยเขาก็มีจิตใจที่ดีๆนะในเรื่องของการให้โอกาสคนชอบช่วยเหลือคนนะเห็นคนตกทุกข์ได้ยากเขาก็ยินดีช่วยเต็มที่นะยิ่งถ้าหากเขาเคยประสบพบเจอเรื่องอะไรไม่ดีมาสมมุติว่าถ้าเขาเป็นคนที่เจอ เป็นคนที่จนมาก่อนไม่มีเงินมาก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบให้ทานช่วยเหลือคนตลอดเวลานะเขาทุกเรื่องใดเขาจะช่วยเหลือคนเรื่องนั้นแบบเต็มที่นะครับ มาดูซิว่าแล้วเขาทัศนคติเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้น ผูกเชือกนะครับไอ้ผู้ผูกเชือกเนี่ยเป็น คือเขาเป็นคนที่รักใครก็รักเลยนะเป็นคนที่แบบไม่อยากจะเปลี่ยนแฟนบ่อยๆนะคือเหมือนแบบแล้วก็ไม่ต้องมาอยากมานั่งคิดมากเรื่องความรักด้วยคือเป็นเวลาที่จะมั่นใจก็คือมั่นใจไปเลยเป็นคนรักแท้รักจริงรักจนถึง แก่เฒ่าไปเลยถ้ามีปัญหาเนี่ยเขาก็ไม่ชอบที่จะรักๆเลิกๆนะเต็มที่กับความรักทุกอย่างความรักหรือคนรักที่เขา รักจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะพูดอะไรไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็เต็มที่นะครับค่อนข้างจะเปย์ด้วยนะในทุกๆเรื่องที่คนรักร้องขอนะครับ มาดูซิว่าแล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นอสังหาริมทรัพย์นะเขาเป็นคน extrovert นะชอบที่จะปฏิสัมพันธ์เข้าหาผู้คนนะแล้วก็มีความสุขกับการเข้าหาคนนะครับ มีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นว่าเขามีอายุเท่าๆกับคุณนะครับ และเขาเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ หากคุณชอบคนนี้นะครับจะทำอย่างไรจะครองใจเขาได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็น2เหรียญนะครับต้องพยายามทำความเข้าใจถึงวิถีชีวิตตัวเขาเยอะๆนะคนคนนี้คือถ้าหากอยากจะครองใจคนคนนี้ต้องใช้เวลาด้วยเพราะเขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวคุณนะครับนั้นคุณต้องมีเวลาเข้าหาเขาบ่อยๆแล้วพยายามที่จะเหมือน ทำให้เขามาโฟกัสคุณให้ได้นะอาจจะต้องใช้ ในเรื่องของการเดินเข้าหาการเดินผ่านไปผ่านมาพยายามมีตัวตนในสายตาเขาบ่อยๆมันยิ่งทำให้ดึงดูดใจหรือเขามาผ่านมาโฟกัสคุณมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่3นะครับลักษณะที่3เป็นอย่างไร ลักษณะที่3นะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น พัวพันนะ <chuckles> ไพ่ขึ้นเป็นงูเลยนะคือเขาเป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ยคือเขาเป็นคนหลงใหลบางสิ่งบางอย่างได้ง่ายนะหลงใหลในวัตถุหลงใหลใน เรื่องของการซื้อของชอบช็อปปิงซื้อนู่นซื้อนี่อยู่ตลอดเวลาชอบของหรูชอบของแพงนะครับคือเป็นคนที่ติดหรูติดแพงนี่แหละนะเวลาจะถ้าหากเขามีเงิน100ก็หมด100จากการช็อปปิงอะจากการซื้อของค่อนข้างเยอะนะครับคนคนนี้แต่ถามว่าจิตใจเนี่ยเขาก็คือก็ถือว่าเขาก็เต็มที่นะกับทุกๆคนนะใครที่อยู่รอบกายเขาก็มักจะช่วยเหลือมักจะเต็มที่กับทุกๆความสัมพันธ์เป็นคนจริงใจกับผู้คนนะครับ แล้วทัศนคติล่ะทัศนคติเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็น ไพ่สองนะครับคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึงนะเป็นคนที่เวลาจะรักใครเนี่ยคือรักจริงมากๆนะแล้วก็ไม่ชอบให้ ความรักหรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่อยากเจอคนเจ้าชู้นะไม่อยากที่จะให้ใครมายุ่งกับความสัมพันธ์กับความรักเลยเขาอยากจะเป็นที่หนึ่งนะในความรักแล้วก็อยากจะมีคนที่ดีที่สุดให้เขามีความสุขมากๆกับความสัมพันธ์ทุกอย่างที่เขาอยากจะได้นะอยากจะครอบครองนั่นเองนะครับ แล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นสายมู <chuckles> คือเขาเป็นคน introvert นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากไปปฏิสัมพันธ์กับใครมากเพียงแค่ว่าอยากมีพื้นที่ที่จะมีความสุขของตัวเองนะครับที่ว่าแล้วเขามีอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นว่าเขามีอายุเท่าๆกับคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ ถ้าคุณชอบคนนี้นะครับจะทำอย่างไรจะครองใจคนคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นว่า เจ้าชายถือถ้วยนะครับเพียงแค่คุณต้องพยายามจะใส่ใจนะพยายามจะใส่ใจตัวเขานะเขาเคยไม่สบายใจเรื่องอะไรรับฟังเขานะหรือว่าดูแลตัวเขาไม่ว่าจะทุกข์เรื่องอะไรไม่สบายใจอะไรเขาชอบที่คนมีความใส่ใจ support หัวใจตัวเขานะดูแลตัวเขาไม่จำเป็นต้องรวยนะไม่จำเป็นต้องมีเงินเขาพร้อมเปย์อยู่แล้วเขามีอยู่แล้วเขาเพียงแค่ว่าอยากหาคนอยู่ด้วยอยากหาคนอยู่ใกล้ๆนะเป็นคนติดแฟนนั้นคุณติดอยู่กับเขายิ่งทำให้ชนะจิตใจเขาได้เร็วมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าจะเจอทั้ง3ลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้างนะครับ สถานที่แรกนะครับ ไพ่ขึ้นบริวารช่วยเหลือนะครับมีโอกาสจะเจอในสถานที่ทำงานนะครับก็เป็นในรูปแบบที่มาช่วยเหลือกันในรูปแบบที่มาเกื้อหนุนกันในเรื่องของการงานนะครับ ต่อมาสถานที่2นะครับไพ่ขึ้นพูดคุยนะมีโอกาสจะเจอ พร้อมๆกับการที่ไป หาเพื่อนๆนะมีการปฏิสัมพันธ์งานเลี้ยงนะงานเลี้ยงรุ่นหรือการไปพบเจอจะเจอเพื่อนของเพื่อนของคุณนะมีการแนะนำมีการพบเจอพบหากับคนคนนี้นะครับ3สถานที่3นะครับไพ่ขึ้นทนายความ <chuckles> มีโอกาสกันนะถ้าคุณได้รู้จักทนายความหรือช่วงนี้มีเรื่องของคดีความเข้ามานะมีโอกาสนะหลงรักทนายความนะครับ รวมไปถึงการได้ไปเจอคนใดคนหนึ่งเนี่ยจาก สถานที่ที่คุณอาจจะไม่คุ้นเคยนะเป็นสถานที่ทำงานที่คุณไปปฏิสัมพันธ์กับ ต่างบริษัทต่างเป็นคนที่เป็นลูกค้าของคุณก็ได้อันนี้ก็มีโอกาสเจอด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับลักษณะที่ควรระวังนะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นสุมไฟนะครับ เขามาพร้อมกับการช่วยเหลือนะเขามาพร้อมกับหนุนนำในเรื่องของงานในเรื่องของเงินของตัวคุณนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นศิโรราบนะครับคุณจะเชื่อเขาทุกๆอย่างนะจากคำพูดของเขาจากหน้าตาของเขาจากความน่าเชื่อถือของเขาจากโปรไฟล์ของตัวเขานะครับต่อมาไพ่ขึ้นร่วมมือเนี่ยเขามาเพื่อที่จะให้คุณร่วมมืออะไรบางอย่างในเรื่องของธุรกิจก็ดีในเรื่องของการลงทุนก็ดีนะมีโอกาสที่จะเป็นได้ทั้งการหาผลประโยชน์ธรรมดาทั่วไปนะเขาพยายามที่จะหาลูกข่ายนะมันก็เป็นเหมือนอารมณ์ขายตรงเหมือนกันนะมันเป็นอารมณ์แบบในเรื่องการลงทุนที่เป็นได้ทั้งมิจฉาชีพก็ได้เป็นได้ทั้งการลงทุนทั่วไปแล้วคุณ หากคุณคิดดีแล้วหากคุณมองรอบคอบแล้วมันไม่ได้เกิดการเสียหายเนี่ยก็ทำได้แต่มันไม่ได้มาเพราะความรักต้องแยกให้ชัดตรงนี้เหมือนกันว่าไม่ได้มาเพราะความรักนะอย่าไปหลงทำเพราะความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณรู้สึกดีกับเขาจังเลยอะก็ทำไปอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณเลยนะเขาเพียงแค่มาหาผลประโยชน์มากกว่านะครับ แล้ว ไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรตินะก็เกื้อหนุนนะเป็นความเกื้อหนุนมากกว่านะครับถ้ามองเรื่องงานก็คือเรื่องงานนะถ้ามองเรื่องความรักคุณก็มีโอกาสได้นะแล้วต้องมองถึงความเป็นจริงนะไพ่ขึ้น พระตรีมูรติคือการมองเห็นถึงความเป็นจริงนะความเป็นจริงเป็นอย่างไรก็ยอมรับในสิ่งนั้นนะครับอย่าไปเสียเวลากับคนที่ไม่รักเราดีกว่านะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ